กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมขอแก้ข่าวนิดนึงนะคะเลิกเหอะน่าจะเป็นอัลบั้ม3นะคะ
อ๋อที่พูดไปเบรกที่แล้วเนาะ
ใช่น่าจะเป็นอัลบั้ม
ของคุณติ๊นา
มันฉันฟังอยู่3อัลบั้มแล้วก็เพลง 6 2 12แค่นั้นนะพอหลังจากนั้นก็เลิกฟังแต่ก็ฟังอีกอัลบั้มหนึ่งก็คือเพลงไอ้นี่ไงอย่ามองตรงนั้น
อ๋อ อ๋อ
ก็แค่นั้นแล้วพอหลังๆเอาแม่กูไปปู้ยี่ปู้ยำทำเป็นช่างเสริมสวยกูก็เลยไม่ฟังอีกเลยนะคะ
ครับ
อาจีเฮิร์บค่ะปัญหากลิ่นปากหินปูนนะคะแล้วก็คราบชากาแฟสูบบุหรี่ต้องจีเฮิร์บไม่อยากพูดเยอะเพราะของมันดีนะคะ
ฝากเลย ครับ
พูดมากไปเขาบอกว่าโอ้ยอีพี่เต๋าโฆษณาเยอะจังเลยไม่ได้โฆษณาเยอะเพราะก็ฉันพูดความจริงนะคะวันนี้จัดโปรหลักร้อยค่ะ
ครับจัดโปรเลย1หลอด120 กรัมใช้ได้นาน 2-3 เดือนครับราคาหลอดละ230 บาทนะครับคุณผู้ชมแต่วันนี้มีโปรโมชั่นเป็นเซ็ตด้วยนะฮะจัดไปเลยซื้อ5หลอดราคาเดิม1,000 กว่าบาทไม่ขายครับ
ค่ะ
เหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนนะครับสนใจโทรเลยนะครับเบอร์นี้ครับ095 718 4624นะครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
มากันต่อเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับไปดูฝั่งของคุณติ๊นามาดีกว่าครับเคลื่อนไหวครั้งแรกหลัง
ใครคะคุณแม่คริสติน่าเคลื่อนไหวเหรอคะ
เปล่าจากคุณติ๊นาสุพนาถครับหลังเจอทัวร์ลงครับปมพาอิงฟ้าวราหะเที่ยวสิงคโปร์นั่นเองครับก็เป็นประเด็นดราม่าเลยสำหรับเรื่องต้นสังกัดอย่างบอสณวัฒน์เองก็ต้องออกมาโยงถึงสาวติ๊นาสุพนาถครับแอบพาอิงฟ้าไปเที่ยวสิงคโปร์โดยไม่มีใครรู้ไม่มีการขออนุญาตจนทำให้แฟนคลับทัวร์ลงอย่างหนักที่ติ๊นานะครับหลังจากที่เกิดดราม่าขึ้นครับล่าสุดติ๊นาเองออกมาเคลื่อนไหวแล้วคุณผู้ชมครับผ่าน
อ๋อ
IG Story ครั้งแรกเป็นการ repost Story ที่เจ้าตัวเนี่ยถูกแท็กนะของนะครับซูเปอร์แนนนะครับอันนี้น่าจะเป็นโพสต์ของเป็น IG อีกอันหนึ่งแล้วกันนะฮะได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน IG Story ครั้งแรกเป็นการ repost ที่เจ้าตัวเนี่ยถูกแท็กเอาไว้พร้อมบอกว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อยากให้ทุกคนตระหนักไว้ในใจเลยว่าคุณค่าของเราไม่ได้ขึ้นอยู่ที่คำพูดใครคุณค่าของเราขึ้นอยู่ที่เราเชื่อมั่นตัวเองเป็นคนแบบไหนและจงภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นเพราะความจริงคือไม่มีใครรู้จักเราดีได้เท่ากับตัวเราเองแล้ว
นะคะให้ติ๊นาลองโทรไปหาเอมมี่หน่อยนะลูกนะ
ครับเอมมี่ไหนอ่ะ
เขารู้ว่าเอมมี่ไหน
ทำไมเกิดอะไรขึ้นเล่าสิเล่า
ไม่มีไม่เอา
อ่ะ เมย์ต้องเล่าเปล่า
ไม่เอา
มันยังไงมันเป็นอะไร
ก็เอ็มก็โทรไปหาเอมมี่เอมมี่รัชดานะลองโทรไปหาเขาหน่อยเขาบอกคิดถึงติ๊นา
คิดถึงทำไมเขาเคยรู้จักกันเหรอ
เขาเคยเป็นเพื่อนสนิทกัน
เขาเคยเป็นเพื่อนสนิทกันแหละ
เอมมี่รัชดาเขาเป็นลูกสาว
เฮ้ยสนิทกันแต่แม่เคยใช้ว่าเคยสนิทกันนี้ตอนแทนว่าตอนนี้
ไม่ได้คุยกันแล้วลองติ๊นาลองโทรไปหาเอมมี่รัชดานะลูกนะ
เนื่องจาก
แล้วก็เอาคำคมนี้ให้เอมมี่อ่านนะ
อ๋อแล้วคุณเอมมี่จะบอกว่า
แล้วดูด้วยเอมมี่มันจะตอบว่ายังไงนะคะ
ทำไมแล้วจบไม่สวยเหรอหรือว่ายังไง
ไม่รู้มึงไปถามเอมมี่เอง
คำว่าไม่รู้แม่เนี่ยคือเท่ากับรู้ 100%นะ
เราไปถามเอมมี่รัชดาดูไปถามเอมมี่รัชดาดูไปลูกไป ลูกสาวกูเองเอมมี่รัชดาน่ะ
แต่ว่าไม่ได้คุยกับคุณเอมมี่
ไม่ได้คุยกับเอมมี่แต่คุยกับเพื่อนซีเอมมี่
อ๋อเขาเล่าเหรอ
เขาบอกว่าถ้าเกิดติ๊นามีปัญหาอะไรลองโทรหาเอมมี่รัชดาหน่อยเอมมี่รัชดามีเรื่องจะบอกความในใจเช่นเดียวกัน
หรอแต่ว่าถ้าเขาเลิกสนิทกันนี่แสดงว่าไม่ถูกกันแล้วสิ
ไม่เขาก็จะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
เอาหรอใช่อ้าวเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วทำไมไม่คุยกันล่ะ
เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
อะไร
ก็ลองให้เขาโทรไปเดี๋ยวเขาก็จะได้รู้เอง
อืม
นั่นแหละนะคะ
หรอ แน่นะไม่มีอะไรแน่นะ
ไม่มีเขาเป็นเพื่อนกันจับมือกันหลวมๆ
หรอ นั่น อ่ะถ้าพูดอย่างนี้
ลองโทรหาเอมมี่นะลูกนะคำคมไม่ต้องขึ้นโทรหาเอมมี่รัชดาหน่อยเขาฝากบอกมา
ไม่มีใครรู้จักเราดีเท่าตัวของเราเอง
เอมมี่มันรู้จักดีเหมือนมันตอบมึงเอง
รู้จักใครดี
ยายติ๊นานี่แหละ โทรหาเอมมี่ลูกเอมมี่รัชดาลูกสาว
โอเค
นะคะ
โอเคครับเอามาฝั่งของพี่สาวคุณอิงฟ้าบ้าง
ค่ะ
พี่สาวอิงฟ้าครับขออยู่ห่างกับน้องสาวและหลังณวัฒน์แฉคนสนิทพาเสียพาล่มจมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่บอสณวัฒน์เองครับเจ้าของเวทีมิสแกรนด์เนาะออกมาพูดจวกคนสนิทอิงฟ้าแล้วก็คุณตอนอเนี่ยนะครับหลายคนก็โยงไปว่าพี่ณวัฒน์พูดถึงคนที่สนิทอาจจะเป็นพี่สาวของคนพี่สาวของอิงฟ้าหรือเปล่านะครับนั่นก็คือคุณปลายฟ้าวราหะครับซึ่งแฟนคลับได้มีการดูกันแล้วก็แฟนคลับในด้อมของอิงฟ้าเองก็จะยกฉายาให้พี่สาวถือว่าป้าแดดหรือแดดเดียว
ค่ะ ค่ะ อืม
ในขณะที่ป้าแดดเองเนี่ยนะครับได้โพสต์ทวิตเตอร์ส่วนตัวตัดพ้อชีวิตโดยระบุข้อความว่าในวันที่หัวใจเหลวแหลกของคนคนหนึ่งฉันก็รู้สึกไปด้วยเช่นเดียวกันฉันไม่สามารถหอดแล้วก็อดทนกับ เขาเรียกว่าอะไรอดทนได้มากจริงๆอ่ะเดี๋ยวอดทนได้มากพอ
อืม ค่ะ
และฉันจะไม่มีวันทิ้งคนที่ฉันรักเพราะเขาคือครึ่งหนึ่งของหัวใจของฉัน
อ๋อนึกว่าครึ่งหนึ่งของชีวิต
ไม่ใช่ครึ่งหนึ่งของหัวใจ
ก็เลยไม่ได้โทรหาแอมสวรักษ์
และฉันจะดูอยู่แบบห่างๆที่สุดแล้วกันนะ
นะคะ
ถ้ามันคือสิ่งที่ดีที่สุดฉันจะทำไม่ต้องห่วงนะฮะขอให้เชื่อมั่นและไว้ใจและทุกอย่างจะดีขึ้น
อืม ค่ะ นะคะ
หลังจากนั้นครับก็มีแฟนคลับนะครับ
อันนี้คำคมหรือว่าจดหมายคะ
จดหมายเหตุจากกรุงศรี
จดหมายเหตุกรุงศรีช่อง7นะคะ
หลังจากนั้นก็มีแฟนคลับเข้าไปให้กำลังใจเป็นบางส่วนครับแต่ส่วนใหญ่ก็แสดงความคิดเห็นในเชิงผิดหวังจนกลายเป็นการถล่มแล้วก็ทัวร์ลงไปบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการกระทำของเธอจนกระทั่งล่าสุดเธอก็ได้ปิดทวิตเตอร์ไปแล้วเรียบร้อยครับซึ่งหากเขาไปค้นชื่อนะฮะที่แดดเดียวนะครับแดดเดียวตัวจริงวงเล็บตัวจริงเขาบอกให้ใส่ด้วยคือเป็นทวิตเตอร์เนี่ยจะขึ้นแบบนี้แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะก็มีข้อผิดพลาดบางอย่างเกิดขึ้นลองมาอีกครั้งแสดงว่าเกลไปแล้วเรียบร้อย
เกลนะคะ
หรือปลิวอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณนี้
เอานะ ลูกนะตอนนี้ก็ทำตามที่วัดเขาสั่งก่อนลูกนะคะอะไรก็แล้วแต่เขาก็รักน้องเราไม่ได้ต่างจากพ่อจากแม่คนหนึ่งนะคะอ่ะ
ครับ ครับ
มีต่ออีกไหม
อันนี้หมดแล้ว
อ๋อหมดแล้วเหรอ
อันนี้หมดแล้วเพราะว่าประเด็นของคนที่ใกล้ตัวเนี่ยของอิงฟ้ากับดราม่าที่เกิดขึ้นแล้วก็พี่วัดก็แน่นอนว่าโยงสองคนนี้นะครับเพราะว่าสองคนนี้อย่างเช่นคุณตอนอเองอะเราก็รู้ประเด็นนี้อยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็อย่าง
มึงอย่าใช้คำว่าตอนอเลยมึงเรียกว่าคุณคริสติน่าแล้วกัน
ทำไมอะ คุณคริสตรีนาแล้วกันนะคะนั่นแหละ แล้วก็
คริสติน่าไม่ต้องซีลูกโทรหาเอมมี่รัชดาลูกเอมมี่รัชดาพร้อมรับสายโทรหาหน่อย ไม่ต้องขึ้นเพอร์เจอร์อะไรโทร
แล้วถ้าเขาถามแม่ว่าต้องโทรไปหาทำไม
ก็
ฉันต้องโทรไปหาทำไม
มันก็มีเรื่องมีราวกันอยู่ไงมึงก็โทรไปหาเอมมี่รัชดา
อ้าวเมื่อกี้บอกไม่มีอะไรแล้วทำไมอยู่ดีๆแม่บอกมีเรื่องเวลา
เอามีเรื่องมีราวกันอยู่โทรหาเอมมี่รัชดาไปลูกโทรฮัลโหลหาเอมมี่หน่อย
เห็นไหมพูดออกไป เรื่องดีไม่ดีเรื่องดีไม่ดี
ฮะ ไม่รู้ให้มันโทรคุยไม่รู้มันคุยกันเองนะคะ
ไม่รู้อีก แต่ว่าไม่ดีแน่ๆเลยนะฮะ
ใช้งาน
ส่วนคนที่ชื่อแดดก็คือหรือว่าคือคุณซันที่พี่วัดเคยพูดในไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ที่กรณีว่าไปเที่ยวแล้วก็บอกเดินซ้อมเดินบนดาดฟ้าอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ต้องห่างมาแล้วเพราะพี่วัดก็คือตอนนี้คือ
ครูซันเหรอ
ก็ซันก็แปลว่าพระอาทิตย์แดดไง
อ๋อเหรอเดินซ้อมเดินบนดาดฟ้าไม่ร้อนเหรอ
เออนั่นแหละ ไม่รู้
ร้อนนะ
เออนั่นแหละ
มีเปิดห้องสตูดิโอเดินดีกว่าลูกเปิดแอร์ฉ่ำๆแล้วมีกระจกเราจะได้เห็นด้วยว่าเราเดินสวยไม่สวย
ใช่แล้วคราวนี้ ก็เคลียร์แล้ว เขาไปซ้อมบน
ซ้อมเดินบนดาดฟ้าเดี๋ยวตกลงมาเดี๋ยวมันเจ็บ
ตายเด้อ
อ่ะ
ดาดฟ้านะ
สมัยก่อนอันนี้ไม่ได้ตอแหลนะคะสมัยก่อนก็ ให้นางงามตอนประมาณ 2-3 ทุ่มตอนดาดฟ้าแบบว่าเด็กไม่มีมันเล่นกีตาร์สูบบุหรี่แล้วเนี่ยเราก็จะเอานางงามเราเนี่ยไปซ้อมเดินเหมือนกัน
อืม
มันเดินได้แค่20 นาทีเพราะว่าอากาศมันเย็นดีก็จริงอะแต่ว่ามันก็ไม่จะเปลี่ยนยังไงเพราะเด็กมันเดินดีอยู่แล้วอะ
อืม อืม
มันจะไปปรับอะไรมากมายก็ไม่ได้ ขนาดสอนว่า full turn full turn full turn
อืม
เวลาขึ้นเวทีจริงกูไม่เห็นลูกสาวกู full turn สักคน
อืมอืม
<laughs> มันบอกว่าทำไมไม่ full turn เลยลูกแม่หนูลืม
เออตื่นเต้นนะตื่นืเต้นเหรอ
มันล ม เด็กมันตื่นเต้นมันลืมหมด
อืม
ลูกสาวกูลืมหมด อ่ะ full turn อ่ะทำอย่างที่แม่สอนอ่ะทำไมไม่ทำอย่างที่แม่สอนแม่หนูลื
อืม อืม
มก็ว่าไม่ได้หรอกเวลาเราสอนเดินอ่ะมันก็สอนได้แค่ประมาณ 10-20 นาทีเพราะว่ามันก็ มากกว่านี้เด็กมันก็ไม่รู้แล้วเด็กมันเหนื่อย
อีกอย่างเราใส่ส้นสูงใช่ไหมแล้วมันเมื่อยไหมตะคริวตะโค
เสมือนประกวดจริง
ใช่ไหมล่ะ
เสมือนประกวดจริง
ใช่
ส้นสูงคือตัวที่ใส่ประกวดเลยเพราะว่าน้องก็จะได้ชินกับรองเท้า
อืม เออ
ชินกับรองเท้าชินกับการเดินชินกับการทรงตัวชินกับการโพสท่า
อือฮึ
นะคะแล้วก็จะต้องมีคู่ประกบ อย่างน้อยก็ 2-3 คู่
เป็นยังไงคู่ประกบคือ
เพราะว่าเวลานางงามเนี่ยมันไม่ได้เดินแล้วก็เป็น pattern เหมือนนางแบบ
อ่า
มันก็จะมีตัวขโมยซีน
อืม
มันก็จะมีตัวที่เข้ามาเบียด
อืม
มันก็จะมีตัวที่เขาเรียกว่าเข้ามาขัดขาเรา
อืม
ถ้าเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้เฉพาะหน้าเราจะแก้ไขยังไง
ต้องจัดการตัวเองให้ได้
ใช่ไม่ใช่สอนโพสสอนเดินมันอย่างเดียวอ่ะมันไม่ได้
อืม
เวลาประกวดจริงๆเนี่ยมันจะมีแรงปะทะซ้ายขวา
สถานการณ์หน้างานเนาะ
โอ้ยมีทุกปี
เออใช่
บางคนจะบอกว่ามันจะมีเหรอแม่พอวันแรกมันเข้ากองบอกเอออย่างที่แม่เต๋าบอกเรื่องจริงว่ะ
เออ อืม
สมมุติว่าเรายืนถ่ายกันอยู่เป็นแถวหน้ากระดานอย่างเงี้ยมันก็จะมีตัวหนึ่งที่จะขโมยซีน
อืม แทรกเข้ามาเลยใช่ไหม
มันก็จะแทรกเราเบียดเราให้หลุดออกจากเฟรม
เออ
นั่นแหละมันจะมีจริงๆค่ะ
อืม
แล้วก็มันก็จะมีตัวที่แบบว่าแต่งมาเหนือกว่าเราแล้วมันก็จะมีตัวที่หนีเรา
เออ อืม
เราอยากจะประกบแต่มันหนีเราตลอด
อืม
เพราะว่าหนึ่งด้วยอาจจะเป็นด้วยความสวยส่วนสูงเนี่ยมันไม่เท่ากันเพราะว่าถ้าเกิดถ่ายรูปขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเกิดการฆาตกรรม
อืม อืม
มันมีอยู่ปีหนึ่งก็คือเราส่งเด็กอายุแต่พี่ไม่ได้ส่งนะลูกสาวมันส่ง เด็กอายุ18เด็กคนนั้นเป็นเด็กเลย แล้วก็ นางงามคนนี้มาจากทางภาคใต้
ครับ
เขาบอกว่าจะมงแกลนมาจากทางภาคใต้จะมงแกลน
อืม ครับ
เราก็เห็นเขาแต่เฉพาะในรูปเราก็ว่าน้องเขาสวยนะคะแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยนะคะ
อืม
เราก็คิดแผนกับลูกสาวที่เขาส่ง บอกแม่หนูจะทำยังไงดีให้เด็กหนูเนี่ยเป็นที่จับตามองของสื่อมวลชน
อืม คือมีซีนว่างั้นเถอะ
มีซีนให้สำหรับน้องๆในเพจนางงามเอาไปพูดถึง
เออ
แล้วก็บอกว่าเธอก็ต้องเอาลูกสาวเธอไปประกบอีตัวเต็งคนนี้
อืม
ยังไงก็แล้วแต่ต้องประกบมันเดินหนียังไงก็ต้องขอมันถ่ายรูปให้ได้
อืม
มันก็ทำได้
อืม
เด็กอายุ18หน้าตาสวยมาก
ครับ ยังไง
พอไปประกบกับตัวเต็งอายุ20น่าจะประมาณ24 25แล้วมั้ง
อืม
กลายเป็นว่าตัวเต็งกลายเป็นแม่
เออ
28กลายเป็นลูกเหมือน25นะพาลูกมาประกวด
ครับ
นั่นก็คือเป็นการมันเป็นการฆ่าไงลูกมันเป็นการฆ่าให้เห็นเลยว่า
อืม
ชะแล้วชราภาพ
อืม อืม
กับเด็กสาวแรกรุ่น
มันสดใหม่กว่า
ความสดความใหม่ความร่วงโรยของแววตาความร่วงโรยของผิวหน้า
เออ มันประกายเนาะ
มันจะออกมาจากใบหน้าโอเคถ้าเขาประกบรุ่นเดียวกันเนี่ยมันก็เขาสวยเรายอมรับเราไม่เถียงแต่เมื่อเขาประกบเด็กที่ใหม่กว่าสดกว่าแกะกล่องเวทีนี้เวทีแรกเขาจะกลายเป็นแก่
จริงจริง อืม
เขาจะกลายเป็นแก๊สนะคะเขาจะกลายเป็นคุณยาย
อืม
แล้วก็กลายเป็นว่าพอเอาไปลงเพจนางงามเสร็จปั๊บทุกคนจะบอกเลยว่าแม่พาลูกมาประกวด
อืม เป็นการเปรียบเทียบเกิดขึ้น
มันเป็นการเปรียบเทียบมันเป็นการเขาเรียกว่าฆ่าโดยการถ่ายรูป
อืมแต่
ขโมยซีนด้วยการถ่ายรูป
อืม
ต้องประกบตัวเต็ง
อืม
ต้องประกบตัวเต็งนะคะแล้วก็เวลาประกบตัวเต็งเนี่ยตัวเต็งเขาจะมีฟอร์มของเขาเขาจะไม่หลุดฟอร์ม
อือหือ
แต่เราไม่ใช่ตัวเต็งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำเหี้ยอะไรได้หมด
อืม <laughs> จริง
จริง ทำเหี้ยอะไรได้หมด
ใช่
นะคะขโมยซีนได้ชิบหายเลย
อืม
นั่นแหละค่ะ
เอาตัวรอดให้ได้
ถูกต้องค่ะนะคะแล้วก็อุ้ยหลังจากนั้นลูกสาวที่มันส่งเนี่ยมันก็ไหลเข้าไปถึง top 10นะ
เหรอ
แต่ว่าไอ้น้อง
ปีไหนอะปีไหน
หลายปีแล้วแล้วก็ไอ้น้องคนที่มาจากทางใต้เขาก็ได้มงใหญ่ไป
อืม อ๋อ
แต่ว่า top 10นะ top 10แต่ว่าคนก็ด่าเยอะนะที่เขาได้มงใหญ่ไปคนเขาก็บอกว่าวันนั้นมีคนสวยกว่า
ก็ถือว่า อืม
นั่นแหละเขาเรียกว่าขโมยซีนด้วยการ
อืม
แย่งซีนกันมันมีเทคนิคเยอะนางงามอ่ะนะคะไม่ใช่แบบว่า
ครับ
แต่งหน้าทำผมสวยๆแล้วเดินเข้าไปในกองไม่ใช่
แล้วก็จะได้เลย
มันมีเทคนิคเยอะลูกเอ้ยอยู่ในห้องนอนห้ามพูดอะไรทั้งสิ้น โดยเฉพาะเรื่องส่วนตัว
อืม
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าหน้าต่างมีหูประตูมีช่องรูมเมทที่บอกว่าดีกับเรารักเรา
ถูก หันหลังไปแล้ว
หันหลังไปแล้วมันไปเล่าให้พี่เลี้ยงฟัง
จบเลย
มันทะเลาะกับผัวเนี่ยผัวมันนั่งรออยู่ข้างล่าง
ค่ะ นั่นอะสิ
เห็นว่ามันจะเอาผัวขึ้นไปข้างบนด้วยมันให้หนูไปนอนห้องอื่น
นั่น นั่นแหละ
น่าเห็นไหมล่ะ
ข่าวพอข่าวหลุดไปปุ๊บ
ไอ้เหี้ยเลยทีนี้
เฮ้ย เออ
เหี้ยเลยอ่ะจริงๆนะลูกนะพี่เต๋าถึงได้บอกว่าหรือบางคนเนี่ยเป็นคนที่สบายๆสวยมากแต่สบายๆลงมาล็อบบี้โรงแรม
อืม อืม อืม
มันเป็นทริคว่าถ้าคุณจะลงมาล็อบบี้โรงแรมต่อให้ดึกขนาดไหนมึงก็ต้องลงมาให้สวยที่สุด
อืม
ไม่ใช่มึงหนีบ
อยากไปเซเว่นอย่างเงี้ยอ่ะ
มันจะมีเซเว่นไง
อ่า
ถ้าหิวจริงๆพี่เลี้ยง โทรหาพี่เลี้ยงให้พี่เลี้ยงซื้อมาให้ไม่ต้องลงมา
อืม อืม อืม
แล้วก็ให้พี่เลี้ยงขึ้นไปส่ง
อืม
เอาอาหารไปให้หรือฝากไว้ที่ล็อบบี้ข้างล่าง
อืม
บอกว่าเดี๋ยวน้องห้องนี้เบอร์นี้จะมารับ แล้วไม่ต้องถ้าเราขี้เกียจแต่งหน้าทำผมใส่รองเท้าส้นสูงลงมาก็ฝากพี่เลี้ยงกองลงมารับแทน
ครับ
ห้ามลงมาตอนหน้าสด
อืม
นะคะลูกห้ามลงมาตอนหน้าสด ลงมาที่ปรากฏตัวอยู่ตรงล็อบบี้คือสวยที่สุด
อืม
รองเท้าส้นสูงชุดราตรีค็อกเทล
อืม
มันต้องเป็นชุดที่สวยที่สุดหน้าต้องสวยที่สุดห้ามลงมาหน้าสดหนีบอีแตะ ใส่สามส่วนลงมาใส่เสื้อยืดโคร่งๆลงมาห้ามลงมาในสภาพนั้นเด็ดขาด
อืม อ่า ครับ
เพราะว่าในล็อบบี้โรงแรมเนี่ยมันมีพี่เลี้ยงหลากหลายค่ายมันก็จ้องจะมองว่าอุ้ยอีนั่นเบอร์นั้นมันก็จะถ่ายรูปพอถ่ายเสร็จปั๊บมันก็จะไปลงในเว็บนางงาม
อืม
ดูสภาพสิตอนไม่แต่งดูไม่ได้เลยเหมือนผี
อืม นั่นน่ะสิ
นั่นแหละ
ก็จะโดนใส่กัน
มันเป็นทริคหมดเลยโอมพี่บอกเลย
ครับ
ทริคหมดเลยบางคนนางงามบางคนชอบติดแชทไงแชทคุยกับเพื่อนกับแฟน รูเมททำเหมือนจะดีกันดีกันแต่เอาไปเล่าหมด
อืม
เกิดมาหมดแล้วเหตุการณ์พวกนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย มีเพื่อนได้
ครับ
มีเพื่อนได้แต่ไม่จำเป็นจะต้องเล่าทุกอย่างให้เพื่อนฟัง
อืม ถ้าอยู่ในระหว่างการประกวด
คุยเฉพาะ
ระวังกันดี
เรื่องประกวด เธอเอาชุดไหนมาบ้าง
ๆอืม
อะไรอย่างเงี้ยสอดแนมไป
อืม
แต่ไม่ต้องไปเล่าทุกเรื่องว่ากูมีผัวมากี่คนกี่คนมึงไม่ต้องไปเล่าหมดทะเลาะกับผัวตีกับผัวนอนร้องไห้อย่างเงี้ย
อืม อืม
ชิบหายหมดหลายคนแล้วนะ
ครับเออนะฮะต้องระวังด้วยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
อ้าวพักเบรกดีกว่าในช่วงนี้
G Herb ค่ะ
ค่ะฝากไว้ด้วยครับใครมีปัญหานะครับกลิ่นปากฟันผุคราบชากาแฟคราบหินปูนฟันเหลืองนะฮะครับต่างๆตัวนี้ช่วยในการแก้ปัญหาในช่องปากได้ทั้งหมดเลยกับยาสีฟัน G Herb นะครับวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นเลย1หลอด120 กรัมใช้ได้นาน 2-3 เดือนครับหลอดละ230 บาทแต่วันนี้นะครับจัดเลยครับ5หลอดโปรโมชั่น1,000 กว่าบาทไม่ขาย5หลอดเหลือเพียงแค่ 1,000 บาททั่วเท่านั้นจัดส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนเก็บเงินปลายทางเก็บค่าขนส่งเพิ่ม30 บาทนะจ๊ะสนใจโทรเลยครับ0957184624 หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
พักสักครู่ค่ะ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ